สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูวิวในรายวิชาภาษาไทย เรื่องคำนาม คำนามคืออะไร มีความสำคัญยังไง มาเรียนรู้ได้จากคลิปนี้กันเลยค่ะ ภาษาไทยที่เราใช้กันทุกๆวันนี้นะคะ จะแบ่งได้เป็นชนิดของคำทั้งหมด 7 ชนิด ก็คือ 1. คำนาม 2. คำสรรพนาม 3. คำกริยา 4. คำวิเศษ 5. คำบุพบท 6. คำสันธาน และ 7. คำอุทานค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ เราจะมาเรียนแค่ชนิดของคำไทย1ชนิดก่อน นั่นก็คือเรื่องคำนามนั่นเองค่ะ คำนามนะคะ คือคำที่ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ ซึ่งอาจรวมไปถึงสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ แบ่งออกเป็น 5 ประเภท ได้แก่ 1.1 คำนามสามัญ คำนามสามัญคือคำที่ใช้เรียกชื่อทั่วไปนะคะ เช่น มะม่วง มะม่วงเนี่ยเป็นสิ่งไม่มีชีวิต พ่อ ใช้เรียกคน หรือแม่ หรือลูกก็ได้ค่ะ ดินสอ ใช้เรียกสิ่งของ อาจจะเป็นสมุด โต๊ะ ปากกา ยางลบ ก็เป็นคำนามสามัญนะคะ ส่วนแมว ใช้เรียกสัตว์ค่ะ อาจจะเป็นสุนัข ช้าง วัว หรือสัตว์อื่นๆนะคะ โรงเรียนใช้เรียกสถานที่ค่ะ หรืออาจจะเป็นโรงพยาบาล เป็นต้นค่ะ 1.2 คำนามวิสามัญ คำนามวิสามัญคือคำที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะของคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ เช่น โรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศ ถ้าเป็นคำนามสามัญนะคะ จะใช้คำว่าโรงเรียนเฉยๆ แต่ถ้าเป็นชื่อเฉพาะ ก็จะต้องเฉพาะเจาะจงกับชื่อโรงเรียนนั้นๆไปเลยค่ะ อย่างเช่น โรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศ โรงเรียนสตรีระนอง โรงเรียนพิชัย โรงเรียนอนุบาลระนอง เป็นต้น หรือคำนามวิสามัญที่เป็นชื่อเฉพาะของคนอย่างเช่น ชื่อของครู เช่น เด็กหญิงมลิกา สมมุติชื่อของนักเรียน เด็กหญิงพัชรี แบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือชื่อเฉพาะของคน อย่างเช่น
สุนทรภู่
หรือถ้าเป็นสิ่งของนะคะ อย่างเช่น รถจักรยานยนต์ ยี่ห้อ Honda Wave รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Fino หรือ Big Bike นี่นะคะก็จะใช้เรียกชื่อเฉพาะค่ะ เรียกว่าคำนามวิสามัญ 1.3 ลักษณะนาม หรือคำนามบอกลักษณะ ลักษณะนามนะคะ คือคำที่ใช้บอกลักษณะ รูปหรือขนาด เช่น คน เล่ม ชิ้น ตัว อัน แท่ง อย่างคำว่าคนนะคะ เช่น มีคน5คน คำว่าเล่ม มีหนังสือ5เล่ม คำว่าชิ้น ฉันอยากกินเนื้อ3ชิ้น คำว่าตัว มีนกบินอยู่5ตัว คำว่าอัน มีกบเหลาดินสอ5อัน และคำว่าแท่ง ฉันมีปากกาอยู่5แท่ง ลักษณะนามนะคะ ก็จะมีคน เล่ม ชิ้น ตัว อัน แท่ง หรืออาจจะมีลักษณะนามอื่นๆที่ครูไม่ได้กล่าวถึงนะคะ อย่างเช่น ฉบับ ใบ แผ่น คัน แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ 1.4 คำนามบอกหมวดหมู่ หรือสมุหนามนะคะ คำนามบอกหมวดหมู่ คือคำที่ใช้บอกหมวดหมู่ ใช้เรียกสิ่งที่รวมกันเป็นหมวดหมู่นะคะ อย่างเช่นคำว่ากลุ่ม มีนักเรียนอยู่5กลุ่ม คำว่าหมู่ มีหมู่บ้านอยู่2หมู่ คำว่ากอง มีลูกเสืออยู่3กอง คำว่าฝูง นกบินอยู่1ฝูง เป็นต้นค่ะ ต่อไปสุดท้ายนะคะ 1.5 คำนามบอกอาการ หรืออาการนาม คำนามบอกอาการนะคะ คือคำนามที่แสดงอาการค่ะ ความหมายตรงตัวเลย มีคำว่าการ หรือความนำหน้า เช่น การพูด การอ่าน ความดี ความรัก เป็นต้นค่ะ ปกติแล้วนะคะคำว่าพูด อ่าน ดี และคำว่ารักนะคะ จะเป็นคำกริยา คำกริยาก็คือ หมายถึงการแสดงการกระทำต่างๆ หรือความรู้สึกต่างๆนะคะ แต่พอเติมคำว่าการหรือความนำหน้านะคะ จากคำกริยาเหล่านั้นก็จะกลายเป็นคำนามบอกอาการนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะนักเรียนว่าเราเนี่ยใช้คำนามในชีวิตประจำวันของเราเสมอเลย ครูก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้และเข้าใจเรื่องคำนามกันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนก็สามารถทำแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยของชั้นป.6 ได้ที่หน้า 20 นะคะ แล้วก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาเล่มนี้ได้ที่หน้า 29 ถึง 30 ค่ะ สำหรับวันนี้ครูวิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ